ว่าโอ้โหตลาดเข้ามือของเขามากนะคะเรียกว่าต้องเรียกว่าท่านอ๋องแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะมาพบกับพี่อ๋องนะคะคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ค่ะสวัสดีค่ะพี่อ๋อง
ครับ สวัสดีครับน้องไอซ์และท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะเรียกพี่อ๋องเฉยๆไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้เราต้องเรียกว่าท่านอ๋องนะคะท่านอ๋อง The Best นั่นเองนะคะทุกคนแผนกำลังเข้ามือเลยนะคะพี่อ๋องค่ะตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเซ็ตเอ่อตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาอยู่กับที่เหมือนกันเนาะมีการขยับตัวขึ้นมานะคะแล้วก็ยังทรงๆอยู่แถวๆหนึ่งพันสามร้อยนะคะโซนนี้นะคะแผนกลยุทธ์เราจะวางยังไงต่อไปดีคะสำหรับเตรียมตัววันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นเซตนะครับมันก็คือถ้าเป็นเป็นแบบ sideway เนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสแบบขึ้นมาแถวแถวโซนกรอบบนนะครับก็คือหนึ่งหนึ่งสาม
อืม
สองศูนย์หนึ่งสามสามศูนย์หนึ่งสามสามห้าประมาณเนี้ยนะครับที่เป็นที่เป็นกรอบบนเดิมอยู่ก็อ่าตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่นะตัวเซตก็พันสามหนึ่งสามหนึ่งสองเนี่ยนะครับอืมก็ก็ยังมี
อืม ค่ะ หนึ่ง ค่ะ
room ให้แบบสำหรับการเก็งกำไรได้อยู่นะครับอืมก็เอ่อมองเป้าตรงนั้นนะครับที่เป็นเป็นเป็นกรอบบนตอนนี้กรอบล่างเนี่ยก็จะมีที่บริเวณมีพันสามหนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับก็โดยเฉพาะที่หนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับที่เป็นจุดรับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ยังลุ้นเป็นช่วงของภาพการ rebound ได้อยู่นะครับแต่ถ้าหลุดต่ำกว่าก็จะกลับมาเป็นสัญญาณลบนะครับเอ่อภาพเนี่ยมันก็ระยะสั้นมันจะมีอาจจะมีเรื่องเฟดนะครับที่ประชุม
อืม ค่ะ อืม
สามสิบ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็น่าเป็นภาพแบบการลดดอกเบี้ยนะครับที่ทำให้ตลาดก็อาจจะมีความมั่นใจมากขึ้นแต่ต้องดูเหมือนกันว่าคือจะลดกี่ครั้งในปีนี้นะครับสำหรับในช่วงที่เหลือของปีอันนี้อาจจะเป็นเอ่อภาพที่ถ้าเกิดลดน้อยกว่าที่คาดอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นปัจจัยที่แบบกลับมากดดันตลาดได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ก็ต้องตามส่วนในประเทศก็ปัจจัยการเมืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อสัปดาห์หน้านะครับเอ่อเป็นวันที่เจ็ดสิงหาคมนะเอ่อตอนเช้าบอกผิดไปไม่ใช่สี่สิงหาคมสี่สิงหาวันอาทิตย์ต้องเป็นเจ็ด
อืม ค่ะนะ
เจ็ดสิงหาสำหรับ
เจ็ดนะ
เอ่อคำวินิจฉัยคดีพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็
ค่ะ
สิบสี่สิงหาก็จะเป็นเอ่อคดี คุณสมบัตินายกเศรษฐานะครับอืมมันก็เป็น ประเด็นที่ตลาดก็รอติดตามอยู่เหมือนกันนะฮะก็เอ่อทำให้ ภาพก็ยังคงมีความผันผวนอยู่นะครับจากเอ่อเรื่องปัจจัยการเมืองในประเทศที่ถ้าเกิดว่ามันออกมาใน เอ่อทางที่แบบกระทบต่อเสถียรภาพทางการเมืองอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นปัจจัยที่แบบกดดันตัว ภาวะตลาดได้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
เอ่อค่าเงินบาทก็ ตอนนี้นิ่งๆนะครับ
อืม
ออกไปในทางแข็งแต่ถ้าสลับมาอ่อนเนี่ยก็ต้องระวังว่าต่างชาติจะจะกลับมาขายอันนี้แบบที่มันมันแกว่งไซด์เวย์ก็เพราะว่าอ่าต่างชาติเนี่ยจะขายน้อยลงด้วยนะครับจากตัวเงินบาทที่กลับมาแข็งค่านะครับก็ต้องติดตามถ้ามัน เกิดกลับมาที่ทางตรงกันข้ามอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นผลลบต่อต่อเซ็ตนะครับมันก็เอ่อยังเน้นภาพของ
อืม
อ่าความระมัดระวังอยู่เหมือนเดิมนะครับในส่วนของตัวเซ็ตก็เทรดเน้นเป็นแบบ ระยะสั้นๆนะครับ สำหรับตัวหุ้น
อืม ค่ะ
ก็เอ่อตัวตอนเช้าเนี่ย เอ่อเพลินใช่ไหมเห็นไหมเรียกเรียกชื่อหุ้นมันผิดไงมันลงเลยเห็นไหมล่ะ เออนะครับก็ลงมาปิดแก็ปแล้วว่าอาจจะไม่ดีนะต้องต้องออกมาก่อนแสดงว่ามันไม่ได้ขึ้นละ
ค่ะ
พลังมันหมดนะครับมัน
อ่า
มันมันไม่เพลินนะเออ มันไม่เพลิน
มันไม่เพลินแล้วนะอืม
มัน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 เป็น มันเป็นมันเป็น มันเป็นเพียแทน <laughs> มันเป็นเพียแทนมันไม่เพลินละ
เมื่อเช้ามีคนแซว
ครับ
เมื่อเช้ามีคนแซวบอกว่าหุ้นไม่ชื่อเพลินก็ชื่อพังก็เลยแบบกลัวเลย
<laughs> โอ้นะครับ
ไหนลง
เออครับผมฮะครับ
อืม
ก็ออกมาก่อนถ้าใครใครก็คงต้องคัดไปแล้วนะเพราะมันแบบ
อืม
ปิดต่ำกว่าหนึ่งจุดหนึ่งห้า หนึ่งจุดหนึ่งหกไปแล้วอะหนึ่งจุดหนึ่งสามตอนเนี้ยนะเออนะครับ
อ่า
ก็
เอาเมื่อเช้าค่ะ
อ่า เออต้องคัดมาก่อนนะต้องคัดมาก่อนนะครับ
อืม อืม
โอเคส่วนอ่า เซ็ต ห้าสิบ Future ก็เดี๋ยวรอก่อน
อีเฟก
อืมรอก่อนรอรอสัญญาณในการ เปิดใหม่อีกครั้งก่อนเพราะว่า คือตอนนี้ขึ้นขึ้นย่อยที่ขึ้นมาตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยมันมันใกล้ครบห้าคืนแล้วนะเหมือนกันนะเออเนี่ยตรงเนี้ย
ค่ะ
เออก็เดี๋ยวรอสัญญาณสัญญาณหน่อยแล้วกันนะครับแต่ใครมีลองร้อยตอนลงมาก็
อืม
เป็นโอกาสในการปิดทำกำไร นะครับตอนนี้บอกบอกเผื่อคนที่มีลองอยู่อาจจะแบ่งปิดทำกำไรไปบ้างนะครับเปิดใหม่อย่าพึ่ง
อืม อืม
ส่วนทองเนี่ย
อืม
ก็น่าจะเป็นลุ้นแบบ เฟดที่ เป็นภาพส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยหนุนตัวทองได้ก็เน้นทางฝั่งรอง
ค่ะ อืม
จี โอ ยูสองสี่
อืม
ก็เปิดแถว สอง สองสาม เก้าห้าสองพันสี่ได้นะครับอืม
ค่ะ
แล้วก็ต่ำกว่าสองสองสาม
อืม เก้าศูนย์จุดคัส
สองสามแปดห้า สองสามแปดห้าอืมนะครับใช้เป็นจุดคัด
อืม
ด้านบนมีสองสองสี่สามศูนย์สองสี่ห้าศูนย์ สำหรับตัวเป้า ก็เป็นรองนะครับสำหรับ
ค่ะ
จี โอ ยู สองสี่ครับผมครับ
โอเคอ่ะ
อ่า ครับ
ครบ ครบถ้วนทุกกระบวนเลยนะคะ โอเค
อ่า ครับ
อะไรถึงนักลงทุนนิดนึงนะคะพี่อ๋อง <laughs> โอ้มีคน มีคนเอ่อ แซวกับคุณอ๋องเต็มไปหมดเลย บอกว่าไม่เพลินแล้วค่ะ
ครับ
ตอนนี้พัง
มันบอกแล้วมันไม่ใช่เพลินมันคือโปรเอ็น มันคือโปรเอ็นนะครับอืม
โปเอ
เห็นไหมมันเรียกชื่อกันผิดมันก็เลยแบบอืมราคาไม่ไปมันคือโปรเอ็น
เออ งอนเลย
อือฮึ
โปเอ็นนะคะทุกคน
อืม เออ <laughs> เออเป็นอะไรก็ได้ช่างมันเถอะเราเราไม่เกี่ยวกับมันละเพราะมันเราคัดไปละครับผม
อ่านเพลินแล้วมันไม่เพลิน อ่าเราคัดไปแล้ว
ฮะมันจะมันจะเป็นเพลินจะเพียมันจะเป็นพังอะไรอืมครับไม่เกี่ยวกับเราละครับผมครับ
ใช่ อ่าเพราะว่าหลุดแนวรับที่พี่อ๋องให้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะทุกคนอ่ะก็มีวาง
อ่าครับ
จุดคัดไปแล้วเรียบร้อยนะคะทีเฟกและทองครบไปแล้วเลย ขอบคุณมากเลยนะคะพี่อ๋อง
ครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันในชาชาชานะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
ค่ะพี่อ๋องเนี่ยหรือว่าท่านอ๋องของพวกเรานั่นเองนะคะ